โอ้เป็นสปินเนอร์แบบนี้เลยนะ
Papapha
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำเคสสปินเนอร์แตงโมกันค่ะ จะน่ารักสดใสขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำเฟืองตัวนี้นะคะ มาวาดใส่กระดาษไขก่อนเลยนะคะ ใช้ดินสอวาดให้ได้ขนาดเนาะ
Okay.
ตัวนี้จะมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าลูกปืนตัวเล็กก็ยิ่งแพงขึ้นนะ อันนี้ตัวละ70 บาทเนาะ แต่ถ้าตัวละ45 บาทก็จะมีนะ มีหลายเกรดนะคะ แล้วก็จะมาทำให้เขาเป็น3มุมอะค่ะ
Okay.
จากนั้นนะคะให้เราใช้กาวร้อนนะคะ ยิงตามแบบของเราเลยค่ะ ให้เป็นยาวๆ แล้วให้เราใช้น็อตตัวนี้ซึ่งมีราคาถูกกว่านะ ตัวละประมาณ1
Okay.
บาทเท่านั้นเนาะ ใส่ลงไปค่ะ
Yes.
ใส่ตัวลูกปืนลงไปตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ทำการยิงให้รอบๆ จากนั้นให้เราวาดรูปแตงโมลงไปนะคะ แบบนี้ให้บานๆหน่อยเนาะ
Okay.
พอเราวาดรูปเสร็จแล้วก็ยิงกาวร้อนตามแบบลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเขาเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ ให้เรากลับพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ยิงกาวร้อนไปเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ พอแห้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ให้เราไปตัดกาวร้อนอันเล็กมานะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่จะช่วยพยุงเขาตรงกลางเนาะ ยิงกาวร้อนลงไปนิดนึง
Okay.
แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ ใส่ให้เขาทะลุอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ นี่นะคะมันก็อยู่เนาะ ดูสิมันก็อยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่สวยงามตรงนี้เราสามารถใช้กรรไกรตัดเล็มโค้งเขาให้สวยงามได้เลยนะคะ นี่ค่ะพอเราตัดเล็มสวยงามแล้วใช่ไหมคะเราก็ลงสีลงไปค่ะโดยการใช้สีทาเล็บก็ได้นะคะหรือว่าสีกะหรี่ก็ได้แล้วแต่ที่เรามีเลยเนาะเราลงพื้นสีขาวก่อนเพื่อที่เราจะใส่สีไหนลงไปมันจะได้เหมือนแบบว่าเห็นชัดขึ้นมานะลงไปทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะแล้วเราก็ลงสีตามใจชอบเลยค่ะเป็นสีแตงโมเราจะใช้เป็นสีแดงเขียวก็ได้หรือจะเป็นเขียวชมพูอะไรก็ได้หมดเลยนะ
Okay. Yes.
นี่นะคะตอนนี้สปินเนอร์ของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะดูสิน่ารักมากเลยเป็นแตงโมเนาะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะขั้นตอนต่อไปนะเราจะมาติดใส่เคสนะเราจะใช้เป็นเคสใสธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นเคสมีสีก็ได้พี่พาคิดว่าถ้าใสมันก็จะทำให้แตงโมมันเด่นขึ้นมาปะอุ้ยนี่ก็สวยเราก็จะมาใช้ตัวนี้นะจุกฝาอะไรก็ได้ค่ะให้เป็นเล็กๆแบบนี้เนาะบีบกาวร้อนลงไปแล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะคะวางเขาลงไปค่ะ
Okay.
รอให้เขาแห้งนะคะ ทาดาตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราลองมาหมุนกันดูค่ะนี่โอ้เป็นสปินเนอร์แบบนี้เลยนะเราก็สามารถทำขึ้นมาเองได้เนาะโอ้ถ้าเรายิ่งจับอย่างนี้มันก็จะยิ่งแบบว่าชัดเจนเนาะเราลองใส่เข้าไปค่ะได้จริงไหมอ๋อดูสิมันก็จะอยู่แบบนี้เลยอะเราก็แบบว่าเพลินๆไม่รู้จะทำอะไรเนาะเน็ตไม่มีนั่งข้างนอกแล้วก็เล่นหมุนอันนี้ไปเรื่อยๆได้นะแล้วเวลาคนมองเนาะลองคิดดูดิเราใช้อะเขาก็ต้องว่าหุยแตงโมแปะอยู่ที่หน้าอะไรอย่างนี้เนาะเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
Yes.
Subscribe Papapha ด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้
Okay.
Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.